สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะแต่ผมก็จะมาแจกไฟล์เทมเพลตอีกแล้วนะครับ ไฟล์เทมเพลตที่ผมจะมาแจกในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นไฟล์เทมเพลตแบบจะเป็น lower third ที่ไว้สำหรับขึ้นชื่อแบบประมาณนี้นะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะมีอีกทั้งหมด ห้า รูปแบบนะครับ ห้า รูปแบบเนี่ยก็จะเป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ แล้วก็การปรับตั้งค่าแก้ไขต่างๆเนี่ยเพื่อนๆยังสามารถปรับแก้ไขได้เองทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดไฟล์เทมเพลตตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันสามารถปรับแก้ไขอะไรได้บ้าง แล้วก็มันปรับแก้ไขอะไรยังไง มันปรับได้มากน้อยขนาดไหน ปรับแล้วเนี่ยส่วนต่างๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเราลองไปดูที่วิธีการใช้งานทั้งหมดกันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆ ผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตปุ่มกดติดตาม และเทมเพลต lower third โซเชียลมีเดีย ไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมด และทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียด ใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียด หรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นครับให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดไฟล์จากลิงก์ใต้คลิปนี้ก่อนนะครับ แล้วก็พอโหลดเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆทำการแตกไฟล์ได้เลยครับ ส่วนรหัสแตกไฟล์เนี่ยเพื่อนๆดูคลิปนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวจะมีรหัสแตกไฟล์ขึ้นนะครับอยู่ที่มุมจอนะ เพื่อนๆก็เอารหัสอันนั้นนะมาแตกไฟล์นะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับแยกไฟล์ลงที่นี่ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆได้รหัสเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ทำการใส่รหัสเรียบร้อยแล้วก็กดตกลงได้เลยอ่าแล้วก็จะได้ไฟล์ตรงนี้มาครับดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะ แล้วก็มาถึงเนี่ยให้เพื่อนๆทำการติดตั้งฟอนต์คณิตก่อนนะ ถ้าเกิดใครมีแล้วเนี่ยก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดใครยังไม่มีฟอนต์คณิตเนี่ยให้เพื่อนๆทำการติดตั้งฟอนต์คณิตก่อนนะ ก็คือโหลดฟรีนะ เพื่อนๆดับเบิลคลิกที่ลิงก์นี้แล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยนะ พอติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆเข้าที่โฟลเดอร์นี้นะ อ่าก็จะมีทั้งหมด ห้า ตัวไฟล์เทมเพลตตัวนี้นะ ให้เพื่อนๆไปที่โปรแกรม Premiere Pro ได้เลยนะ แล้วก็ทำการลากไฟล์ตัวนี้เนี่ยเข้าโปรแกรมได้เลยนะ มาที่โปรแกรม Premiere Pro นะครับ ให้เพื่อนๆเปิดแถบกราฟิกด้านบนเลยนะ กดตรงนี้นะ แล้วก็ให้เพื่อนๆเปิดไฟล์ที่เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นี้นะ ก็จะเป็นไฟล์นี้นะ แล้วก็ให้เพื่อนๆทำการลากคลุมอย่างนี้นะ แล้วก็ลากไฟล์เนี่ยมาใส่อย่างนี้เลย แล้วรอกระพริบนิดนึง อ่า แล้วก็เลื่อนหานะครับ อ่า นี่ครับ มีทั้งหมด ห้า รูปแบบนะ เดี๋ยวผมจะลากมาให้เพื่อนๆดูนะว่าแต่ละรูปแบบเนี่ยจะเป็นประมาณไหนนะ ก็วิธีการใช้งานเนี่ยก็คือลากลงมาที่ไทม์ไลน์เราได้เลยนะ อย่างนี้เลย อ่า เห็นไหม ปุ๊บ นี่สวยงาม ผมบอกไว้ก่อนว่าไฟล์เทมเพลตที่ผมทำมาเนี่ยเป็นไฟล์ โฟร์ เค นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไปใช้ในโปรเจกต์ที่เป็น หนึ่งพันแปดสิบ เนี่ย อ่า เดี๋ยวผมเปิดโปรเจกต์ หนึ่งพันแปดสิบ ให้เพื่อนๆดูสักหนึ่งโปรเจกต์แล้วกัน อ่ะ อันนี้โปรเจกต์ หนึ่งพันแปดสิบ เนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆลากมาเนี่ย ไฟล์มันก็จะใหญ่กว่าโปรเจกต์นิดนึง อ่ะ ลากลงมาเนี่ย ไฟล์มันก็จะใหญ่ขนาดนี้ ให้เพื่อนๆทำการคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกคำว่า set to frame size นะ มันก็จะเล็กเท่ากับโปรเจกต์ของเราแล้ว แล้วก็ให้เพื่อนๆปรับแก้ไขทั้งหมดเนี่ย แล้วก็มาทำการย่อขั้นตอนสุดท้ายก็คือเราย่ออย่างนี้ได้เลยนะ อ่า ประมาณนี้ อันนี้บอกไว้สำหรับคนที่ตัดงานในโปรเจกต์ที่ หนึ่งพันแปดสิบ นะ แต่เดี๋ยวผมจะเปิดที่โปรเจกต์ โฟร์ เค แล้วกัน อ่ะ แล้วก็มาที่โปรเจกต์ โฟร์ เค ของผมนะ ตัวนี้วิธีการแก้ไขไฟล์เทมเพลตเนี่ย เพื่อนๆก็กดจิ้มที่ตัวไฟล์เทมเพลตที่ลากลงมาเนี่ย แล้วก็มาแก้ไขได้เลยนะ มันก็จะเด้งเข้ามาที่หน้า edit ตรงนี้เนี่ย เพื่อนๆจะแก้ไขเป็นภาษาไทยภาษาอะไรได้หมดนะ แต่เดี๋ยวผมจะพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษแล้วกัน ก็จะง่ายๆนะ เพราะว่าคีย์บอร์ดผมเนี่ยพิมพ์ไทยค่อนข้างยาก เพราะว่าไม่มีคีย์บอร์ดไทยนะ แล้วก็พิมพ์ไม่ค่อยเก่งด้วย อ่ะ ก็เลยพิมพ์ภาษาอังกฤษแล้วกัน อ่ะพิมพ์ไปว่าจัสตินบีเบอร์แล้วกันนะ ก็ง่ายๆ อ่ะ ส่วนรูปเนี่ย ตัวอย่างเนี่ยเป็นอะไรก็ไม่ต้องสนใจนะ ผมพิมพ์ให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะ ก็คือเปลี่ยนชื่อได้ แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ อ่ะ ผมเอาฟอนต์ตัวนี้แล้วกัน ฟอนต์เปลี่ยนฟอนต์แล้วนะ แล้วก็ให้จัสตินบีเบอร์เป็นวิดีโอ Editor แล้วกันให้จัสตินบีเบอร์เป็นตัดต่อไปเลย แล้วก็อ่ะอันนี้ก็เป็นข้อความที่สองนะ ผมก็แก้ไขเรียบร้อยแล้วอ่ะก่อนที่จะไปข้อความที่สองตรงนี้มันก็จะมีตำแหน่งหรือเปลี่ยนสีเนี่ยเพื่อนๆสามารถปรับได้นะ แต่ผมจะใช้สีขาวนี่แหละ ถ้าเกิดใครอยากเปลี่ยนสีก็เปลี่ยนได้นะนี่ครับเปลี่ยนสีได้เปลี่ยนสีข้อความอ่าแล้วก็ตำแหน่งเนี่ยเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้อ่าแล้วก็มาที่ข้อความที่สองใช่ไหมผมก็แก้ไขเรียบร้อยแล้วแล้วก็เปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนฟอนต์เป็นฟอนต์ตัวนี้แล้วกันอ่าเปลี่ยนฟอนต์เรียบร้อยแล้วก็ข้อความที่สองเนี่ยก็เปลี่ยนขนาดเปลี่ยนปรับอะไรได้ตำแหน่งสีได้หมดอ่าแล้วก็มาที่เส้นนะเส้นก็คือเส้นนี้เนี่ยแหละเปลี่ยนสีเส้นได้ใครอยากได้แบบเออสีประมาณนี้อ่าเห็นไหมสีเส้นแล้วก็ขนาดเส้นถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าขนาดเส้นมันเล็กไปใหญ่ไปเนี่ยปรับได้แล้วก็ขนาดกรอบอ่ะกรอบมันแคบไปเราขยายกรอบนิดนึงมันก็อยู่ที่ข้อความของเพื่อนๆนี่แหละว่าข้อความเพื่อนๆเป็นข้อความสั้นยาวชื่อสั้นยาวอะไรไงอ่ะพอเราปรับกรอบลงมาแล้วเนี่ยเราก็มาปรับข้อความที่สองได้นี่ครับปรับให้อยู่ประมาณตำแหน่งนี้อ่าอันนี้คือโอเคแล้วผมว่าสวยงามแล้วแล้วก็มาให้เพื่อนๆกดที่ตัว motion ตัวนี้นะแล้วก็ทำการย่อขั้นตอนสุดท้ายนั่นเองนะแล้วก็มาไว้ตามตำแหน่งที่เพื่อนๆต้องการผมจะไว้ประมาณนี้ก่อนละกันอ่ะแล้วก็อ่ะยังมีตรงนี้อีกนิดนึงก็คือตรงนี้เนี่ยจะมีคำว่าเงาใช่ไหมให้เพื่อนๆติ๊กได้นะถ้าเกิดอยากใส่เงาให้มันอ่าอยากใส่เงาหรือจะปรับเงาก็ได้นะก็เป็นการปรับเงาปกติทั่วไปได้เลยอ่าผมปิดเงาไปถ้าเกิดไม่อยากได้ก็ปิดแค่นี้เองเป็นไงสวยงามแล้วก็ไอตัวเทมเพลตนี้เนี่ยสามารถยืดหดได้ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าอยากขึ้นสั้นหน่อยแล้วก็หดเข้าไปแล้วก็ transition เนี่ยมันยังอยู่เหมือนเดิมนะอ่าก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้คือตัวแรกนะแล้วก็ตัวที่สอง สาม สี่ ห้า หกเนี่ยอ่ะลองลากลงมาดูก็ได้ก็จะเป็นการปรับแก้ไขคล้ายๆกันทั้งหมดอ่าไม่มีอะไรยากถ้าเกิดใครโหลดเวอร์ชันแรกไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆดูเวอร์ชันแรกเรียบร้อยแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็แค่โหลดตัวนี้ไปแล้วก็ไปใช้งานเพราะว่าการใช้งานเนี่ยจริงๆแต่ละตัวเนี่ยมันคล้ายๆกันหมดเลยนะการใช้งานนะแต่คือมันต่างกันแค่แบบการขึ้นรูปแบบของมันเนี่ยการเข้าการออกเนี่ยอ่ารูปแบบสองรูปแบบสามเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นี่ครับรูปแบบสามอ่ารูปแบบสี่ก็จะเป็นตัวนี้รูปแบบสี่ฟึบขึ้นมาอย่างนี้ฟึบอ่ารูปแบบห้าโอ้ยรูปแบบห้านี้สวยรูปแบบห้านี่ครับมันก็จะเป็นประมาณนี้ฟึบขึ้นมามีกรอบแล้วก็เด้งข้อความล่างอ่าเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ด้วยเป็นไงอ๋อผมก็ตั้งตั้งไปมั่วๆนะเพื่อนๆก็ไปแก้กันก็คือกดที่ตัวนี้แหละกดที่ตัวเทมเพลตพอกดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นมาหน้า edit เนี่ยแหละเพื่อนๆสามารถปรับแก้ไขได้หมดอ่าข้อความเนี้ยสามารถแก้ไขได้ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันอ่าก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่สองแล้วกันนะสำหรับในตัวคลิปนี้นะก็เอามาให้เพื่อนๆได้ใช้กันหลังจากที่เวอร์ชันแรกเนี่ยเพื่อนๆก็โหลดไปค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ผมก็เลยรีบทำตัวที่สองตัวนี้เนี่ยออกมาให้เพื่อนๆได้โหลดกันนะเดี๋ยวอนาคตเนี่ยเดี๋ยวก็อาจจะมีมาอีกหลายๆเวอร์ชันแล้วกันอาจจะเปลี่ยนเป็นรูปแบบแบบที่มีแถบ background มีอะไรบ้างนะ ก็อันนี้ก็คือโหลดไปใช้งานโหลดไปเก็บไว้ก่อนได้นะ ถ้าเกิดใครสนใจนะ ก็จะมาแนะนำกันประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าเกิดใครเพิ่งมาดูคลิปนี้คลิปแรกเนี่ยเพื่อนๆอาจจะย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมแจกก่อนหน้านี้ก็ได้นะ ก็จะเป็นเวอร์ชันที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็น lower third คล้ายๆแบบนี้เหมือนกันเนี่ยเพื่อนๆย้อนกลับไปดูก่อนได้นะ คลิปนั้นเนี่ยผมก็อธิบายค่อนข้างละเอียดหลายๆอย่างแล้วคลิปนี้ก็จะสั้นๆหน่อยแล้วกันนะ ก็จะมาแนะนำไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง แล้วก็กดแชร์กันไปเยอะๆด้วยแล้วกันนะครับในโอกาสต่อๆไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะพยายามทำมาแจกเรื่อยๆแล้วกัน ก็ถ้าเกิดใครแบบอยากให้ผมทำอะไรมาแจกเนี่ยหรืออยากได้อะไรเนี่ยก็ลองบอกผมมาลองคอมเมนต์มาบอกแล้วกันว่าอยากให้ผมทำเทมเพลตอะไรมาแจกแล้วกันเดี๋ยวผมก็จะพยายามทำมาแจกแล้วกันนะผมลืมบอกไปอีกนิดนึงแล้วกันว่าไฟล์เทมเพลตพวกนี้เนี่ยผมทำเองทั้งหมดนะทำเองทุกสิ่งทุกอย่างการจะทำไฟล์เทมเพลตออกมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากหรอกแต่มันก็ไม่ได้ง่ายสักทีเดียวนะครับที่จะทำมาให้เพื่อนๆใช้งานแบบง่ายๆนะการทำไฟล์เทมเพลตเนี่ยมันอาจจะไม่ยากแต่การทำออกมาแล้วเนี่ยให้คนเอาไปใช้เนี่ยใช้แบบง่ายๆเนี่ยผมว่ามันยากกว่านะก็คือโจทย์ของผมเนี่ยผมคิดว่าทำยังไงให้ไฟล์เทมเพลตนี้เนี่ยออกไปสำหรับคนใช้งานเนี่ยใช้แบบง่ายที่สุดนะผมว่าโจทย์นี้เนี่ยมันค่อนข้างยากกว่าการที่จะทำไฟล์เทมเพลตออกมาเปล่าๆโดยที่แบบไม่ได้คำนึงถึงการใช้งานจริงๆอะว่าคนเอาไปใช้งานแล้วเนี่ยจะใช้งานเป็นยังไงนะโจทย์ของผมเนี่ยก็คือการที่จะทำไฟล์เทมเพลตออกมายังไงเนี่ยให้คนเอาไปใช้งานได้ง่ายๆแค่นั้นเองนะก็จะประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ฝากเอาไว้เท่านี้แล้วกันครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ